อยากมีชีวิตใหม่ใช่ไหมคะ เบื่อแล้วใช่ไหม ชีวิตที่เกิดมาแล้วไม่ประสบความสำเร็จสักอย่าง อะไรก็ไม่ได้ดั่งใจ ครูพิกุลอยากบอกว่า คุณสามารถเกิดใหม่ เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด และก็เจ๋งที่สุดในตอนนี้ได้เลยค่ะ ไม่ต้องรอนะคะ ให้ตายแล้วค่อยไปเกิดใหม่ ครูพิกุลอยากบอกว่า แค่คุณไม่รู้ในสิ่งที่มนุษย์มหัศจรรย์หรือคนที่ส่วนน้อยมีชีวิตที่ง่ายและก็สบายนะคะ เขารู้กันและเขาก็ใช้ดำเนินชีวิต คุณเพียงไม่รู้ข้อมูลหรือชุดข้อมูลที่มันถูกต้องที่มันใช่นะคะ ครูพิกุลอยากบอกว่าเราเกิดใหม่เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดที่เจ๋งที่สุดได้ ครูพิกุลนะคะทำให้เห็นเป็นให้ดูแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจชุดข้อมูลหรือเนื้อหาที่จะนำพาที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณให้กลายเป็นมนุษย์มหัศจรรย์นะคะ ครูพิกุลแนะนำเลย อันนี้นะคะ สดๆใหม่ๆร้อนๆเลยนะคะ เป็นหนังสือเสียงนะคะ หนังสือเสียงนะคะ คัมภีร์ลิขิตชีวิตมหัศจรรย์ ราคา Early Bird นะคะ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รีบ